สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูจะมาพานักเรียนทำ แบบฝึกหัด 1.24 นะครับของวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .4 นะครับ ข้อแรกนะครับ โจทย์ บอกว่าใช้ข้อมูลจากภาพที่กำหนดสร้างโจทย์ปัญหาและหาคำตอบนะครับ ใช้ข้อมูลจากภาพที่กำหนดนะครับ สร้างโจทย์ปัญหาและหาคำตอบนะครับ โจทย์กำหนดให้อยู่ 4 ภาพครับคือภาพตู้เย็น ภาพแอร์ ภาพทีวี แล้วก็ภาพเครื่องซักผ้านะครับ เรามาเริ่มข้อแรกกันนะครับ ข้อแรก โจทย์กำหนดให้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะครับ โจทย์ปัญหาการบวก ซึ่งนักเรียนต้องเลือกจับคู่นะครับ ว่านักเรียนจะเอาคู่ไหนมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหานะครับ สมมติครูเอาคู่ ทีวีกับเครื่องซักผ้านะครับครูเอาทีวีกับ เครื่องซักผ้านะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น 12,500 บวกกับ 30,900 นะครับ ได้แล้วครับประโยคสัญลักษณ์ ทีนี้ โจทย์นะครับ โจทย์อันนี้เราก็ต้องคิดขึ้นมาเองนะครับ ว่าเราจะตั้งโจทย์ยังไงนะครับ สมมติ ครูตั้งโจทย์แบบนี้นะครับ ซื้อทีวี 12,500 บาท ซื้อ เครื่องซักผ้า 30,900 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด กี่บาทนี่นะครับ อันนี้คือโจทย์ที่ครูสมมุติขึ้นมานะครับ สมมติ ครูซื้อทีวี 12,500 บาท ซื้อเครื่องซักผ้า 30,900 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ เมื่อนักเรียนสร้างโจทย์เสร็จแล้วก็หาคำตอบออกมาด้วยนะครับ หาคำตอบออกมาด้วยว่าทำยังไง อย่าง โจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ นักเรียนก็ต้องเอา 12,500นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ตัวหนังสือมันเบี้ยวเอง นะครับ อย่างในรูปนี้นักเรียนก็ต้องเอา 12,000 500 บวกกับ 30,900 นะครับ แล้วนักเรียนก็หาคำตอบออกมานะครับ ได้คำตอบเท่าไหร่นักเรียนก็เอามาตอบตรงนี้นะครับเนี่ยก็เอามาตอบตรงนี้ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูยกให้ดูนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัด 1.24 นี้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อนี่ ข้อ 2 กับข้อ 3 นะครับ เหมือนกันครับ เหมือนกัน นักเรียนก็ ต้องจับคู่ภาพก่อน อย่างเช่นข้อ2ครับ ข้อ 2 โจทย์กำหนดให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบนะครับ โจทย์ปัญหาการลบ นักเรียนก็เลือกจับคู่ภาพมาสักหนึ่งคู่นะครับ มาสักหนึ่งคู่ เพื่อที่จะมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบนะครับ พอนักเรียนได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนักเรียนก็สร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับ พอได้ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้แล้วนักเรียนก็มาสร้างโจทย์ปัญหาเลยครับเนี่ย สร้างโจทย์ปัญหาเสร็จแล้วก็หาคำตอบออกมาได้เท่าไหร่ก็ตอบตรงนี้นะครับ ตอบตรงนี้ นี่คือข้อ 2 นะครับ ข้อ 3 ก็เหมือนกันครับ ข้อ 3 โจทย์ปัญหาการบวกหรือโจทย์ปัญหาการลบก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกเอานะครับ นักเรียนก็มาดูรูปภาพแล้วก็จับคู่กันนะครับ แล้วก็ มาสร้างประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็ตั้งโจทย์ แล้วก็หาคำตอบออกมานะครับ สำหรับแบบฝึกหัด 1.24 ครูจะพอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ